สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้พบกับคุณครูวิชยดาอีกแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องคำที่ประและไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มบทเรียนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปฟังเพลงเพื่อทบทวนกันก่อนค่ะ
ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะ กะทิอยู่ในกระทะจะเอามะระไปผัดกะปู ดูดูดู ดูแล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์ ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะ มะลิเอาไปไหว้พระขับรถกระบะไปค้นตะปู ดูดูดู ดูแล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์ ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะ กะทิอยู่ในกระทะจะเอามะระไปผัดกะปู ดูดูดู ดูแล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์ ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะ มะลิเอาไปไหว้พระขับรถกระบะไปค้นตะปู ดูดูดู ดูแล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์
สำหรับเพลงที่จบไปนะคะ เป็นการทบทวนคำที่ประวิสรรชนีย์ค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มบทเรียนกันเลยนะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์คือคำที่มีรูปวิสรรชนีย์หรือสระอะผสมอยู่ และอ่านออกเสียงอะเต็มเสียงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำที่ประวิสรรชนีย์กันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ กระจก ปะทะ กะทิ กะลา ขมำ ตะกร้า คะนอง ชะงัก มะนาว คำที่ประวิสรรชนีย์แบ่งออกเป็นสองลักษณะได้แก่ คำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้า เช่น สะอาด มะม่วง กระโดด มะนาว และคำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หลัง เช่น เกะกะ ขรุขระ อุบะ และพาหนะค่ะ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คือคำที่ไม่มีรูปวิสรรชนีย์หรือสระอะผสมอยู่ แต่อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ ขนม สงบ ขยัน เจริญ ทหาร สนอง ทยอย จวัก และสบายค่ะ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์แบ่งออกเป็นสองลักษณะ ได้แก่ ออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้า เช่น ขนม อ่านว่า ขนม อร่อย อ่านว่า อร่อย ฉลาม อ่านว่า ฉลาม ออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำ เช่น ราชการ อ่านว่า ราชการ ภาพยนตร์ อ่านว่า ภาพยนตร์ คณิตศาสตร์ อ่านว่า คณิตศาสตร์ หลังจากเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันก่อนนะคะ เกมชื่อว่าปริศนาคำทาย ให้นักเรียนทายปริศนาคำทายจากคำที่ประและไม่ประวิสรรชนีย์ต่อไปนี้ สรุปนะคะคำที่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่มีรูปสระอะและอ่านออกเสียงอะเต็มเสียง ส่วนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ไม่มีรูปสระอะ แต่เราอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องคำที่ประและไม่ประวิสรรชนีย์ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วอย่าลืมทำแบบทดสอบด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ